สวัสดีค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ พี่น้อง วันนี้เรามีกับข้าว มีหอยจ้อค่ะ โอ้ย มืดมัวแล้วพี่น้อง อันนี้นึ่งไข่ปลา อุไข่ปลานะคะ ยำปลาป๋องค่ะ อร่อยๆ นะคะ ยำปลากระป๋อง แล้วก็ผักลวกค่ะพี่น้อง มีหน่อไม้ มีบวบ แล้วก็มีมะเขือนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน อร่อยๆ ค่ะ กับข้าวเราวันนี้มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง อร่อยๆ นะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ หอยจ้อ ไก่จ้อ ไก่จ้อ ผักลวก ยำปลากระป๋องค่ะ อร่อยๆ ค่ะ ไข่ปลานะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ